สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นๆของวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ลุงมนมาแล้วนะคะ เรากำลังเตรียมจะส่งสินค้ากันค่ะ ตัวนี้คูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด นะคะ อุปกรณ์มีใบมีดดันดินหน้าค่ะ แล้วก็ด้านหลังเป็นหางตัดหญ้าใหม่จาก แอล ซี เอส นะคะ ตัวนี้เราใส่หางตัดหญ้าขนาดเมตรสี่สิบจาก แอล ซี เอส ให้นะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยนะคะ ขึ้นรถขนส่งลุงมนเรียบร้อยค่ะ คันนี้นะคูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด เตรียมจะส่งนะคะที่บ้านนาเดิมจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ คุณพี่ศุภโชคและครอบครัวนะคะ ไว้วางใจเนาะโอนจองสั่งซื้อสินค้าเอาไว้นะคะ ตัวนี้โอนจองจบออนไลน์ด้วยค่ะ คุณลูกค้าโอนเมื่อช่วงเที่ยงนะคะ แล้วก็ขึ้นรถให้เย็นนี้เลยปลายทางค่ะ ที่บ้านนาเดิมสุราษฎร์ธานี วันพรุ่งนี้รอรับช้างส้มคันงามหน้าบ้านได้เลยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่มองหาแทรกเตอร์มือสองหรืออุปกรณ์ต่อพ่วงอยู่ สอบถามสั่งซื้อได้เลยนะ ร้านอยู่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศสามารถโอนจองสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ ปลอดภัยได้สินค้าชัวร์แน่นอน ขอบพระคุณค่ะ